สวัสดี เอฟ ซี ครับ วันนี้เรามาหา บ้านเสี่ยอาลี มาเจอบางหมี กลับมาก่อนคนเดียวเหรอฮะ
กลับมาพร้อมน้องเซ็งครับ
อืม น้องเซน น้องชาย
ครับน้องชาย
เป็นยังไงบ้างฮะ นาปีรอบนี้
ครับ
บอบช้ำหรือว่าได้กำไรมา
ยังไม่รู้เหมือนกันเลยครับว่า จะยังไง
นะ
เอ่อยังยังไม่ทราบหัวไร่ด้วยครับ
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวให้ลูกพี่เช็คหัวไร่ก่อน
ครับผม
นี่ข้าว ข้าวหอมมะลิ
ของมะลิครับ
โอ้เยอะแยะเลยเอามา เอามาเยอะ ลูกพี่ซื้อ เอามาแจกบรรดากิ๊กแถวนี้เหรอ
ครับผม ซื้อให้ลูกน้องคนละกระสอบ
อื
แล้วก็มีของ
ม
บ้านนู้นด้วยครับ
ครับ บ้านใหญ่
ครับเขาฝากมาจะได้ไม่ต้องลงรถกระบะ
นี่ร่วงหายบ้างไหมฮะเนี่ย นับ ได้นับจำนวนหรือยังครับ
นับแล้วครับ อยู่ครบครับ
อยู่ครบเนาะ นี่บรรทุกมาแบบนี้ไม่ได้มัดอะไรเลยฮะ
ไม่ได้มาครับ
โอ้ แน่นอนจริงฮะ วิ่งร้อยหกไม่มัดเลย ถึงไหม ใช้ความเร็วมันเท่าไหร่ครับ
เออมาเรื่อยๆครับ ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครับ
กี่ชั่วโมงนะฮะ ร้อยเอ็ด
จากสี่โมงเช้าถึงนี่ทุ่มหนึ่งครับ
โอ้ เต็มวันเลยนะ
ครับ
คนเดียว
มาสองคนกับน้องเซน
ขับคนเดียว
ขับคนเดียว
อืม ต้องมีกระบี่มือหนึ่งนะ มาคนเดียวเลย ขับคนเดียวครับ ไม่ ไม่มีงอแงใช่ไหมคันนี้
ไม่มีครับ มีแต่ขวัญใจช่าง เอ้ยด่าน
หัวใจด่าน เออ เป็นไงบ้างครับ
ใจด่าน
หัวใจด่านนี่คือเป็นไงบ้าง
โดนแต่ไม่ดังห้าร้อยครับ
แต่ปิ้นๆเนี่ยนะ
ครับผม
คิดห้าร้อย
ครับ
โอ้โห
แต่แต่เราซ่อนแต่ด่วนไว้
แต่เราแต่เราเปิดแต่ด่วนให้เขาไหมล่ะ
ไม่ไม่เปิดครับ
อือหือ แต่ไม่ดังนี่ก็คิดตังค์ มันเป็นใบเสร็จอะไรฮะ ไม่ต้องจ่าย
ครับ เราจะ
ไม่ต้องจ่าย
เราจ่ายไปแล้วเมื่อวาน
โอ้ จ่ายไปแล้ว จ่ายสดเลย
จ่ายสดเลยครับ
โอ้โห น่าจะขอเป็น เป็น เป็นใบเสร็จ เป็นไอ้ใบสั่งมา
ลูกพี่ขี้เกียจขึ้นไปเสียครับ
ที่ไหนฮะ ด่านไหน
อ่า น่าจะพยักนะ
ยอมเลยนะ นะ
พยักครับ
ยอมพวกด่านต่างๆนี่เลยนะ ก็มาเบียดเบียน เบียดเบียนคนทำมาหากินนะ พูดตรงๆเลย
ครับผม
ว่าพวกนี้นี่เบียดเบียนจริงๆ ไม่เจริญหรอกฮะ พวกนี้ทำนาบนหลังคนนะ พูดกันตรงๆเลย นะ กินภาษีประชาชนแล้วก็ยังมา เขาจะอ้างว่าตามกฎหมายนะ
ครับ
ก็ยอม ยอม
เดี๋ยวรถน่าจะกลับวันวันอาทิตย์ครับ
ครับ
วันอาทิตย์กับวันจันทร์
อืม มาหมดเลย
รถรถลงมาแล้วสองพ่วงครับวันนี้
ครับ
ก็เหลือกำลังทยอยลง
นี่วิ่งยาวๆสบายเลยนะชม เห็นรถ เขาทรงนี้นะ
สบาย
แต่เขาสบายๆเลย
ไม่เกเร
ครับ แอร์ แอร์มีไหมฮะ
อ๋อใช้ธรรมชาติครับ
อืม ใช้แบบแอร์ธรรมชาติ กลับมาก็มีข้าวกลับมาด้วยฮะ ข้าวหอมมะลิทางอีสาน ทางอีสานน่าจะน่าจะถูกกว่าใช่ไหม ถูกกว่า
ไม่แน่ใจว่าแถวนี้กระสอบเท่าไหร่นี้ ซื้อมากระสอบพันสามครับ
อืมครับ ช่วงนี้พวกบรรดา รถเกี่ยวเขาก็ทยอยกลับกันแล้วเนาะ
ทยอยกลับไปแล้วครับ
หมดละ หมด หมดงานนาปี แล้วที่บางหมีไปขับนี่คิดว่าปีนี้เราได้ไหม
ยังไม่แน่ใจครับเพราะหมดไวครับปีนี้รถเยอะ
หมดไวแล้วช่วงช่วงนั้นฝนก็ตกด้วย
ครับผม
ทีนี้รถก็มารุมกัน
ครับ รถเยอะมากเลยปีนี้
ได้แค่ไหนก็แค่นั้นเนาะ
ครับผมปีหน้าว่ากันใหม่
ตาม ตามธรรมชาติ วันนี้ได้พักผ่อนเต็มที่แล้วยังฮะ
เพิ่งเพิ่งจะกลับมาจากจตุจักรครับพาแม่ไปซื้อไก่
ครับ โอ้โห
แม่เลี้ยงไก่
แล้วตอนนี้ มันพร้อมใช้งานไหมฮะเนี่ย เห็นบางดินบอกว่า
เปลี่ยนเสร็จเสร็จแล้วครับ
เป็นเสร็จแล้ว
ครับ
เหลือแค่เอาของลง
ครับผม
ครับ ก็พักผ่อนเต็มที่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มลุยงานกันอีก
ครับ
อีกเป็นเดือนนะ
เอ่อมันมีงานรถตีอยู่ครับ
อืม ครับครับ
จะขึ้นไปสนามบินสุวรรณภูมิด้วยครับ
อ๋อ งานตีดินนะ
ครับ
แถวไหนนะ เดี๋ยวเราต้องไปตามไปชม
สนามบินสุวรรณภูมิครับ
ไปตามไปชมเขา ไปปั่นดินที่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะฮะ เพราะว่างานตรงนั้น งานโหดมากเลย ต้องตามไปครับ ฮะ เอฟ ซี ทุกท่านก็เราแวะมาเยี่ยมเยียนมาถามไถ่ หลังนาปีว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ละท่านนี่ปีนี้นะบอบช้ำกันเยอะครับ บางท่านก็เครื่องพังโซ่ขาด
ครับ
โซ่ใหม่ที่ไม่ได้คุณภาพก็เจอกันเยอะครับ
ปีนี้เครื่องพังไปสามคัน
โอ้ เครื่อง เครื่องที่อู่เนี่ยนะฮะ
ของเราของเราสอง ของน้องก็หนึ่งคันครับ
อืม เดี๋ยวเรามาตามผลที่หลัง
ครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวเรามาตามผลว่าเครื่องเขาเป็นยังไงบ้าง เครื่องที่เขา เสียหายกันว่าเป็นยังไง ยังไงบ้างนะฮะ